จริงๆนะคือวันนี้นะครับ ผมมาถ่ายตอนวันที่2พฤศจิกาจริงๆอ่ะ Billboard ต้องขึ้นมาเมื่อวานนี้แล้วนะ เพราะว่าเหมือนแบบ ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับปีที่แล้วก็เจอเหมือนกันนะปีที่แล้วเป็นฮูป ปีนี้เป็นของนีนี่ โอ้โห ไม่น่า จริงๆนะครับผมก็อยากจะฝากทาง I am แล้วก็รวมถึง บนในส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยเนาะก็ช่วยด้วยกันเรื่องของไอ้จัด Billboard ที่มันขึ้นเพียงแค่1วันเท่านั้นเองอะ ไม่มั่นใจนะว่า ทำไมนะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นในปีละครั้งเลยทีเดียว นะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็บอกกันเลยว่าอันนี้เสียใจมากเลย นี่ไง <laughs> นี่ไงขึ้นมาวันนี้แต่วันเกิดเมื่อวานพลาดไปได้ไงล่ะครับเนี่ยฮะ